We buy watch เรารับซื้อนาฬิกา High-end แบรนด์เนมทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Audemars Piguet Rolex Patek Philippe Jaeger Lange และแบรนด์อื่นๆชั้นนำของโลก ให้ราคาสูงและเป็นธรรม สนใจติดต่อ We buy watch 0837139292 หรือทัก Facebook Fanpage มาที่ We buy watch ได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่โต๊ะNALIGAPodcast เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่กระแสโควิดเยอะนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นลุงตุ้ยกับลุงป๊อกก็อัดพอดแคสต์กันแบบ social distancing นะครับ ก็คือโทรใช้เป็นวิดีโอเป็น
คุยกัน
voice call กันแทนนะครับ ครั้งนี้ลุงตุ้ยเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนใดกันครับผม
ครับผม วันนี้เราคงจะเจาะลึกเป็นรุ่นๆเลยสำหรับ นาฬิกาแบรนด์มหาชนนะครับ Rolex แต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง
ครับ ครับผม
ROLEX GMT
ROLEX GMT คือ ROLEX GMT เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เป็นนาฬิการุ่นหนึ่งนะครับของ Rolex ในรุ่นสปอร์ตเนี่ยที่เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักเนาะลุงตุ้ยจริงๆอ่ะ เรื่องนี้ผมว่านักบินน่ะชอบ
วันนี้ต้ องพูดเลยว่าจริงๆแล้วนะ ROLEX GMT เนี่ย
ครับ
ประวัติก่อนว่ามันทำกับ
ครับ
สายการบินผมบอกรู้ไหม
ครับ รู้ครับเหมือนจะทำกับ
สายการบินแพนแอม
Pan Am ใช่ Pan Am นะครับ
ใช่ ก็คือทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้นักบินได้สวมใส่ ก็ GMT เนี่ยก็ย่อมาจาก Greenwich Mean Time
ครับผม
ซึ่งมันเป็นการปรับเวลายังไงลุงป๊อก
มันเป็นการปรับเวลาที่จะมี คือ Greenwich Mean Time เนี่ยก็คือเป็นที่แรกที่เรา reference ว่าเวลาที่ศูนย์ UTC หรือ GMT
อืม
ประเทศไทยเราเป็นบวก 7ใช่ไหมครับ
ครับ
ยุโรปก็อาจจะบวก1บวก2อะไรแบบนี้ก็จะมีความต่างของเขตเวลาแต่ว่ามันจะเริ่มที่
อ่า
Greenwich Mean Time เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย GMT เนี่ยก็ย่อมาจาก ไอ้นี่ใช่ไหม Greenwich Mean Time ใช่ไหม
Greenwich Mean Time ใช่
Greenwich Mean Time ก็หมายความว่าตัวเนี้ย ขอบของเขาเนี่ยแล้วเวลาเราสามารถเอาเวลาในนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยอิงกับ Greenwich Mean Time ได้โดยวิธีการเซตนาฬิกาขอบนะครับกับเข็ม24ชั่วโมงเนี่ยให้ตรงกับ ตัว เวลา Greenwich Mean Time เสร็จแล้วเราแค่หมุนขอบไปก็จะบวกไป7แล้วก็บวกกลับมา7บวก2บวก3เพราะฉะนั้นทำให้การบินเนี่ยเราจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีเวลาที่อิงกับ
อ่า
Greenwich Mean Time ตลอดเวลา
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกา GMT เนี่ยมันก็กึ่งๆว่าจะเป็น World Time เหมือนกัน ก็คือถ้าเรารู้ว่าเมืองเนี้ยบวกเท่าไหร่เราก็สามารถนับได้จากเข็ม
ถูกครับ ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่
สิ่งที่ Rolex รุ่นเนี้ย GMT เนี่ยมีสิ่งหนึ่งเข็มที่มันงอกมานอกจากเข็มนาทีเข็มชั่วโมงและเข็มวินาทีเราก็เลยเรียกว่าเข็ม
ครับ
GMT
ใช่ครับ
ก็คือเป็นเข็มที่มันบอกมานะครับแต่วันเนี้ยถ้าเรากลับไปเล่าประวัติสั้นๆก่อนจริงๆเนี่ย
ครับผม
ในการรุ่นนี้ออกมาตั้งแต่ยุคประมาณปี 1960
ครับผม
ซึ่งประมาณก่อน 1960 1950 ครั้งแรกเนี่ย รหัสเนี่ยคือ 6542
6542นะครับ Rolex 6542
ใช่
คือสมัยก่อนมันจะเป็นขอบแบบอลูมิเนียมใช่ไหมลุงตุ้ย
แล้วก็ ใช่ใช่ก็คือครั้งแรกก็คือออก bezel เป็นนี่เลยก็คือคล้ายๆแบบ Submariner เลยก็คือขอบเป็นอลูมิเนียม
อ่า ครับ
กลมๆนะครับ
อ่า
คือต้องบอกว่า Rolex GMT เนี่ย Rolex เป็นแบรนด์ที่ในการไม่ค่อยเปลี่ยนหน้าตาวันแรกที่ออกจนถึงวันนี้
ครับมีความเปลี่ยนแปลงได้น้อยมากมีไซส์ขยับแค่หนึ่งสอง
ไซส์ออกยังไงก็ยัง ใช่ไซส์ออกยังไงก็ยังเดิมใช่
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ GMT เป็นรุ่นหนึ่งที่แทบไม่ได้ขยับเลย แต่ 6542เนี่ยต้องบอกเลยว่า
อืม
Rolex เราต้องเข้าใจว่าคนในโลกยังเล่น Rolex Vintage กันเยอะมาก
ครับผม
แล้วก็เป็น collectible item ค่อนข้างมาก
อ่า ใช่
6542ส่วนตัวผมเกิดมาไม่เคยเห็นเลย
มันคงจะทำน้อยมากนะลุงตุ้ยแล้วมันอาจจะอยู่ที่อเมริกาเปล่าอยู่ที่
คือเขาบอกว่ามันเป็นของที่บอกว่าแบบเป็นแบบ auction ต้องแบบราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณแบบเรือนหนึ่งประมาณ10 ล้าน
จะขนาดนั้นเลยเหรอ10 ล้านเลยเหรอ โอ้โหสุดยอด
ใช่คือในตลาดเนี่ยมันจะมี1675คือ gen ที่สอง
อ่าครับ
161ไอ654ถูกแสดงในหนังเจมส์บอนด์ด้วยนะ
อ่า
Goldfinger
ครับ
แต่คนที่ใส่เนี่ย เป็นผู้หญิง
อ๋อ นาฬิกาเรือนนี้
ไม่ใช่ เจมส์บอนด์ใช่ในการรุ่นนี้
อ่า ครับแล้ว
6542เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมว่าก็
อ่า
คนไหนจะมองหรือสะสมก็ปล่อยปล่อยมันไปเถอะ
อืม
ผมว่าต้องเป็นโคตรของโคตรเซียนเท่านั้นที่จะสนใจรุ่นนี้
คือมันไม่ได้อยู่ในมือเราแล้วนะมันเป็นอีกแบบไปแล้ว
เราต้องจับ เรากลับมามองตอนยุค1959ก็คือ1675 1675คืออะไร1675คือครั้งแรกที่
ครับผม
GMT เนี่ยกันน้ำได้50เมตร มี chronometer
อ่า มีโคโนมิเตอร์
ก็คือมีการวัดแล้วว่า
เที่ยงตรง
chronometer นะ
ไม่ใช่บินอย่างเดียวต้องตรงด้วย
เที่ยงตรง
ใช่ไหมฮะ
ต่อมาก็คือหน้าปัดเนี่ยเป็น marker ทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีเบ้าไม่มีเบ้าหมายความว่ามันยังเป็นการเขียนสีที่หน้าปัด
ใช้แบบเหมือน hand paint เหมือน
ก็คือ เขียนพรายน้ำที่หน้าปัดใช่ทีเทียมแต่คงไม่แอนหรอกก็คงอาจจะเป็นแบบหยอดสีอะไรว่าไป
hand paint อืม อ่าครับ
แล้วก็หน้าปัดยังเป็นเซลลูลอยด์อยู่ซึ่งบางคนก็ไม่ชอบก็คือเป็นพลาสติกที่สามารถชนแล้วแตกได้
อืม อืม แต่บางคนนี่ชอบมากเพราะว่าเป็นวินเทจ
นี่คือยุค ใช่มันดูเป็นวินเทจก็คือยุค1675เนี่ย มันเป็น ทุกอย่างยังเป็นแบบนี้ โดยเขาผลิตจริงๆประมาณ10กว่าปีคือ1959จนถึง1971แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น16750ยุคโรเล็กเนี่ยชอบใส่เลขศูนย์ขึ้นไปตัวหนึ่ง
อืม อืม 16750 ครับ อืม
ไอ้ใส่ที่ศูนย์เนี่ยต่างยังไงต่างอย่างเดียวเลย ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ กระจกจากเซลลูลอยด์เป็น sapphire
อ๋อเปลี่ยนเป็น sapphire ให้มันทนขึ้น
แล้วก็เปลี่ยนจากกันน้ำเป็น100 เมตร
อ่า สมัยก่อนแค่แบบ
ส่วนที่เหลือยังไม่มีเบ้าอยู่
ใส่บินไง อืม
ก็มีทั้งมีเบ้าไม่มีเบ้าช่วงนั้นมันก็จะมันจะมี
ครับ
gen อยู่
อืมอืม
แต่คือ เวลาเราเล่น Rolex Vintage เนี่ยเราจะมองกันที่ว่า
ครับ
สีของทริเทียม ตอนนี้นะข้างล่างเนี่ยข้างล่างที่เขาเขียน
อา
Swiss Made เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ Rolex ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะต้องเขียนสวิต แล้วก็มีตัวอักษรมากกว่าแล้วก็ T25 ก็คือมันพยายามจะบอกมันเป็นทริเทียม
อา อ๋อเป็น Tritium TT
ซึ่งทริเทียมเนี่ย
25มากกว่า 25
มัน ใช่พอมันเป็นวินเทจขึ้นมาเสร็จเนี่ย คราวนี้มันผ่านกาลเวลามาถ้าวันนี้ลองนับสมมติ1970 วันนี้นาฬิกาเกือบ50ปีละ
อืม ใช่ครับ
สิ่งที่มันต่างเนี่ยคือความสวยของปัจจุบันที่มา คนที่เล่น Rolex Vintage เนี่ย คนจะอินมากอย่างหนึ่งคือคล้ายๆพระเครื่อง
อืม
ราคามันจะไม่ดูตายตัวเลย
มันจะขึ้นตามความพอใจของคนแล้วสภาพดีแค่ไหนมันไม่ใช่เป็นซีรีส์เนาะ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าหน้าปัดมันสวยขนาดไหน
อืม
สีที่มัน fade มันเปลี่ยนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมๆ
ซึ่งมันก็ดูมีความต่างค่อนข้างเยอะ
คือคนที่ชอบนาฬิกา Vintage ก็จะแบบเห็นสี
แต่
fade ๆหรือว่าสีอะไรที่มัน fade แล้ว
อ่า
มันแตกต่างเนี่ยมันจะเป็น
ใช่ก็คือ Rolex เนี่ยมันมีหน้าปัดสองอันที่ผมไม่ค่อย
ครับ
วินเทจนะ
ครับ
หน้าปัดอันแรกนะเรียกกันว่า spider ลุงบอกเคยได้ยินไหม
อ๋อเคยเห็นเป็นแตกเป็นลายแบบเหมือนใยแมงมุม
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วมันคือเสียใช่ไหมแต่พวกมึงเรียกกัน spider เพื่อให้ดูเท่
มันใช่มัน ใช่ใช่ Spider <chuckles> ใช่ใช่ถูกแต่มันคือด้วยความมันหายากก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยใครไม่ได้เปลี่ยนแล้วปล่อยให้หน้ามันพังมาถึงขนาดเนี้ยก็จะกลายเป็น collectible item แต่มันจะมีแบบ
<laughs> อ่า อ่า ใช่
ส่งเข้าศูนย์ปุ๊บสมัยก่อนอ๋อเดี๋ยวผมแก้ให้เอาหน้าธรรมดามาก็จะเป็น
มันก็จะ service ใช่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
แล้วก็จะกลายเป็นหน้าธรรมดาเหมือนเดิมใช่ต่อมาก็จะมี
ใช่ มันก็หมายความว่า อืม
หน้า spider เนี่ยก็คืออย่างหนึ่งอีกหน้าหนึ่งที่คนเขาเล่นกันเนี่ยชื่อหน้าว่า
ครับ
Stardust
Stardust มันจะเป็นแบบเหมือนผงผงขุยๆป่ะ ใช่ไหม
คือจริงๆแล้วต้องเอาไฟส่องพอไฟส่องเนี่ยมันจะเหมือนกับ
อ๋อเป็นเกล็ดกากเพชร
อีเวนจูลีนแต่จริงๆใช่แต่จริงๆไม่ใช่จริงๆคือหน้ามันขึ้นลา
เออ มันคือ defect มันคือ defect ใช่ไหม มันคือ defect
ไม่คือตามอายุขึ้นลา
เออเอออ๋อ
แต่เขาก็เรียกกัน Stardust
มันเป็นหน้าขึ้นลาอ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จุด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 
เออ เข้าใจเข้าใจ
ก็สองอันเนี้ยก็จะเป็นสำหรับคนเล่นวินเทจ
ครับ
ก็จะถือว่าขิงมาก
ครับ
ถ้าเกิดหาที่สวยๆได้ในการ bid auction เนี่ย
อา
หรือว่าอีกหน้าหนึ่งที่คนก็พูดกันเยอะ
ครับ
ก็คือ tropical dial เคยได้ยินไหม
Tropical นี่มันหน้าตายังไง Tropical ไม่เคยเห็นเลยครับ
หน้ามันจะ fade เป็นน้ำตาล
อ๋อหน้าเออเคย
คือจากหน้าดำเนี่ย
อามัน
มันจะเป็นน้ำตาล
แทนที่จะไปเทามันปุ๊บมันเป็นน้ำตาลอา
โอ้โห ถ้าโอ้โหถ้าหน้าน้ำตาลนี่บอกเลยราคานี่กระฉูด
อืม
ใครมี Rolex Vintage คุณพ่อเก็บไว้เนี่ยกลับไปดูได้นะ
เออโอ้โฮกลับไปดูเลยนะครับถ้าเกิดหน้า
โรเล็ก
fade น้ำตาลนี่คือได้เลยนะ
Rolex Vintage เนี่ยกล่องใบเนี่ยลุงปอรู้ไหมมูลค่ากี่บาท
Vintage กล่องใบ เท่าไรครับ
ไม่คำว่ากล่องกับใบอ่ะสมมติวันเนี้ยในการ
แค่กล่องซื้อแค่กล่องกับใบ
แค่กล่องกับใบใช่สมมติ
เออ
มี1675รุ่นเดียวกันหน้าตาเหมือนกันเลย
อา อา อา
อันนึงมีกล่องอีกอันนึงไม่มีกล่องใบ
ครับ อืม
ไออันนึงมีกล่องใบอันนึงไม่มีกล่องใบราคาต่างกันเท่าไหร่ลุงปอว่า
100,000 ถึงไหม
ใช่ครับต่ำที่สุดคือ100,000
ใช่ไหม ถ้าเป็นธรรมดามันหมื่นหมื่นหมื่น20,000นะ
ต่ำที่สุดนะครับคือ
ใช่ไหม
ใช่ต่ำที่สุดเนี่ยจะ100,000แต่ถ้าแพงที่สุดอาจจะถึง200,000
ขึ้นอยู่กับสภาพกล่อง
อยู่ที่รุ่น
บางทีกล่องมาเนี้ยบ
ไม่ครับส่วนใหญ่ สภาพกล่องก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ว่าจะเป็นรุ่นถ้ายิ่งเป็นรุ่นที่มันผลิตปีที่มันน้อยมาก
อืม
มันก็ถือว่าเป็น collectible item มากๆซึ่งมันจะเป็นรุ่นที่เราจะพูดต่อก็คือ16760เมื่อกี้เราบอก 16750
อืมอืม 16760นะฮะ อ่า
พอ16750เนี่ยมันมีเริ่มมีเบ้าบ้างแล้วก็คือหน้าปัดเนี่ยจะมีเวลา marker มันจะมีขอบเงินเงินอยู่ข้างๆ
อืม
ถูกไหม
ครับใช่ครับ
พอมันไป16760คืออะไร ตัวเรือนมันหนากว่าปกติ นิดหนึ่งขอบมีเบ้าเหมือนกัน
16760 อืม
คือ ช่วงนั้นเนี่ย
16760 โค้กโค้ก
ยังเป็นนี่อยู่ ยังเป็นขอบมีเบ้าแล้วเป็นทริเทียม
อ๋อยังเป็นที่เทียมอยู่
ซึ่งวันนี้ทริเทียมอ่ะ มันก็เริ่มสีเหลือง
ไม่มี อ่า
เริ่ม fade บางคนก็รู้สึกว่าเท่มาก
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นแบบหน้า fade หน้า fade แบบเป็นพายน้ำพายน้ำ
หน้า fade
fade
ใช่ไฟน้ำ
เออ
fade แล้วตอน16760เนี่ยมันตัวเรือนหนาปกติเป็นรุ่นที่เหมือน Rolex อยู่ดีก็พยายาม
อืม
minor change ขึ้นมา
อ๋อพยายามทำให้มันหนาขึ้นนิดนึง
2ปี ฉายามันก็เลยฉายาว่า
อืม
Fat Lady
Fat Lady อ่า
ใช่ซึ่ง
ครับ
Fat Lady เนี่ยถามว่าคนเล่น GMT จะรู้เลยว่าขิง ถ้าหน้าสำหรับหน้ามีเบ้าเนี่ยขิงสุดต้อง Fat Lady
หน้ามีเบ้า Fat Lady นี่คือตอนนี้ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ยังหาซื้อได้และขิงเลย
ขิงสุด ก็
แต่มันก็ยากใช่ไหม
หาซื้อได้ก็คงตลาดมือสองแหละใช่เพราะว่า
ตลาดมือสองอ่า
จริงๆแล้วเราที่ทำไมเราพูดตรงนี้เนี่ยคือ1675เมื่อกี้เราพูดกัน 1675นะที่เป็นทริเทียม
ครับ ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีเบ้าเซลลูลอยด์อันนั้นคือตัวท็อป
ใช่ครับ อ่าตัวท็อป
แต่พอลงมาที่มีเบ้าเนี่ย
อืม
คือมีขอบเหล็กเนี่ย
อืม
มันจะมี3รุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นยุคปัจจุบันคือขอบเซรามิกที่ทุกคนกันอ๋อ
ครับ อ่า
ทุกคนทวินหาหรือว่า
ทวินหาขอบเซรามิก
ไอ้ พอมันเป็น Luminova แล้วคือจบแล้ว
<laughs> มันจะไม่ fade แล้ว
คือมันหมดคำว่าวินเทจละ
มันไม่มี fade แล้ว
มันหมดคำว่าวินเทจละ
อ่า
ซึ่งจริงๆอ่ะตอนทริเทียมเนี่ยออกทั้งหมด3รุ่น คือ 16750
อ่า 16750นะครับ
16760แล้วก็ 16700
16760 16700ครับ
ใช่ซึ่งมันจะจบเนี่ยก็คือเขาเลิกทำทริเทียมเนี่ยปี99ประมาณ
อ๋อแสดงว่าใครซื้อนาฬิกาก่อนปี2000เนี่ยถือว่ายังพอได้เป็นท
ยังมีอาจยังอาจจะได้ทริเทียมอยู่ใช่
ริเทียม อ่ายังได้ทริเทียมอยู่
ซึ่ งพอ3รุ่นเนี้ย
ครับ
รุ่นที่มันออกน้อยในชีวิตของมันก็คือ Fat Lady
Fat Lady จะออกน้อยที่สุด
ซึ่งตัวเรือนหนากว่า
อ่า
ใช่ก็เลยทำให้รู้สึกว่า Fat Lady เนี่ยขิงที่สุดแพงสุด
เพราะว่า มันไม่มันเหมือนกับทำมันน้อยด้วย story มันไม่มีใครเอา
ทำมันน้อยด้วย story ใช่
คนไม่อยากใส่นาฬิกาหนาก็เลยไม่ชอบนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ลุงตุ้ยลองคิดดินาฬิกาอะไรที่เราไม่ชอบหรือว่าไม่อยากใส่เนี่ยจะยากหายากก็ได้นะในอีก10-20
ประมาณนั้น ใช่แล้วมันก็เลยกลับมาบาง
ปี ถูกไหม
โอ้ย
<chuckles> มัน
ใช่ใช่คือเราต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันดูเปลี่ยนกันได้หมดเลย
<chuckles> เออ
คือมันไม่ใช่ว่า เฮ้ยวันนี้เทรนด์เริ่มกลับมาเล็ก 38.5 มิล
อ่า
ต่อไปทุกคนอาจจะกลับไปใส่ 44 มิล Panerai ก็ได้
มันบอกอะไรไม่ได้ไงฮะตอนนี้มันก็น่าจะเหมือนกับ
ใช่แต่วันนี้เราบอกได้อย่างหนึ่งว่า collectible item เนี่ยสำหรับตลาดช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
อืม
คนการเก็งกำไรเนี่ยมันเยอะมากทำให้ Rolex เนี่ย
ครับ
เป็นหนึ่งในกลไกต้องพูดเลยว่า Rolex คือหนึ่งในสี่แบรนด์ที่มีการเก็งกำไรสูงที่สุดแต่ Rolex ก็คือสูงที่สุดเลยมันเหมือนทองคำติดแบรนด์ที่เราคุยกันตลอด
อืม ที่เราคุยตลอดว่า
แต่วันนี้
ทองคำติดแบรนด์
Rolex GMT เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ต้องพูดเลยว่า
ครับ
คือคนซื้อพูดกันทุกคนน่ะหนาหูเลยพูดคำแรกว่าใส่ฟรี
ซื้อแล้วใส่ฟรีราคาขึ้นตลอด
ใช่ ใช่สองคือ แทบจะไม่มีวันตก วันนี้เราต้องกลับมาย้อนว่าจริงไหมลองคิดนะแบทแมนเอย หรือว่าเป๊ปซี่ที่ออกมาตัวใหม่เซรามิก
ครับ ครับครับ
ราคา shop อยู่ประมาณ300,000กว่า
ครับผม
ราคาพ่วงไปเรียบร้อยแล้วซื้อกันเรียบร้อยแล้ว
6-7 แสน
อ่ะ500,000
500,000
ประมาณ500,000กว่าใช่ซึ่งถามว่าวันนี้ แพงอย่างขึ้นอย่าง วันนี้ต้องบอกเลยว่า ราคามันขึ้นมาเรื่อยๆมันยังไม่ดูมีแนวโน้มที่จะถูกอะไรขวางขนาดนั้น
อืม ขนาดสมัยก่อนว่า 5711ล้านกว่าบาทนี่โอ้โหรับไม่ได้รับไม่ได้ตอนนี้ราคา2
คือ
ล้าน <chuckles> ทะลุ
วันนี้เลือกล่อไป2 ล้านกว่า
<laughs> เออทะลุไปแล้วฮะ
เห็นไหม คือถ้ายังเป็นแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้ากระแสของคนซื้ออะ ที่เขาซื้อเพิ่มอ่ะเขาพูดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกซื้อเรือนนี้ไปอ่ะ ยังไงเก็บไว้ก็ขึ้นอีก
อืมมันก็เหมือนต่อบอกต่อไปเรื่อยๆว่า
ถ้ากระแสทั้งโลกอ่ะใช่กระแสทั้งโลกยังบอกเหมือนกันอ่ะยังไงราคามันก็ยังไม่ลง
เออ ราคามันก็จะไม่เปลี่ยน เข้าใจ
ใช่ราคามันก็ยังจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ
Rolex สมมติผลิตได้ขนาดว่าเขาผลิตได้เยอะที่สุดแล้ว
ครับ
GMT เขาจะผลิตได้ปีหนึ่งประมาณ20,000เรือน
ครับ
เอาเยอะกว่านั้นก็ได้GMT อาจจะ50,000เรือนก็ได้สมมติ50,000เรือนแต่วันนี้ลองคิดถึงประชากร
ครับ
เอาคนจีนอย่างเดียวเนี่ย ถ้าคนจีนขอซื้อแค่ปีละ30,000เรือนคนจีน ก็เกินครึ่งของ Rolex ไปแล้ว
ใช่เพราะว่า Rolex ก็มัน
แล้วคนจีนมีประชากรอยู่พันล้านคน
ครับความต้องการทั้งประเทศต้องการ Rolex เยอะมาก
ถูกต้องซึ่งวันนี้เราก็เลยต้องบอกว่า ยังไงราคาแนวโน้มก็ยังจะขึ้นอยู่
อ่า Rolex ไปเปิด Rolex ก็ไปเปิดโรงงานที่จีนก็ไม่ได้ไม่ใช่เหมือนโรงงานรถใช่ไหมมันก็ต้องทำที่เดิม
ซึ่ง วันนี้คนก็แซวกันว่า
มันย้ายไม่ได้
Rolex ผลิตปีหนึ่งประมาณล้านเรือน
อ่าครับ
คำถามคือร้านเรือนมันถูกแบ่งเป็นรุ่นย่อยกี่รุ่นมากกว่า
โอ้โฮผมว่าจริงๆเยอะมาก
ซึ่งวันนี้เนี่ย ใช่ใน GMT เนี่ยถามว่าเป็นรุ่นที่ฮิตขนาดไหนต้องบอกเลยเมื่อก่อนเนี่ย ยุคประมาณปี 2000 เนี่ย GMT คือตัวที่ขี้เหร่ลองลองคู่กับ Sea Dweller หรือว่านี่เลย หรือว่า X2 เลย
อืม
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งคนก็มาคิดไอ้คำว่าขอบเป๊ปซี่ขอบโค้กขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่มีใครเอา
อืม ไม่มีใครเรียกว่าเป๊ปซี่ไม่เรียกว่าโค้กด้วยซ้ำ
ไม่เขาเรียกแหละแต่คือไม่มีใครเอาหมายความว่าอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าสีมันดูฉูดฉาด มันดูแต่งตัวยากทุกคนก็ยังวิ่งหา
อืม
Submariner กับ Daytona อยู่ดี
โอ้โฮ ขนาดนี้นี่ฉูดฉาดเหรอครับเรียกแค่สีเพิ่มมานิดหนึ่งนี่ฉูดฉาดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เขาพูดใช่ใช่
โอ้โฮ ถ้าสมัยนี้ไปเห็นนาฬิกา Hublot นี่คงบอก <laughs> รับไม่ได้ สีแบบ rainbow อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
แต่พอยุคมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็กลายว่าเฮ้ยดูดีทุกคนก็บอกเฮ้ยขอบนี่เอ้ยดูดีแล้วตอนนี้
อา อามันก็ ความเชื่อมันก็ไปต่อ
ใช่แล้วตอนนี้ที่ยังมาเล่นกันแบบมีการเล่นขอบ fade
อืม
ผมบอกเคยได้ยินไหม
เคยเห็นครับ
ขอบ fade สีเนี่ย
ขอบอลูมิเนียม fade เขาบอกสีที่มัน dye มาไม่ดี
ใช่ จากสีแดงเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพู
อามันจะเป็นขอบชมพู ชมพูน้ำเงิน
จากสีน้ำเงินเนี่ยเปลี่ยนได้เงี้ยเนี่ยก็มีราคาอีก
ครับ
มันก็เหมือนสร้าง story ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งถามผมว่ามันเป็นยังไงคนที่ชอบพระเครื่องอ่ะผมว่าน่าจะสนุกมากกับรุ่นพวกนี้
อาจจะเล่นเล่นรายละเอียดไปเล่นรายละเอียดอืม
เพราะว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ย ใช่เพราะรุ่นใหม่ๆที่เป็นเซรามิกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่
มันไม่ fade แล้วมันเลิก
fade แล้วมันทุกอย่างมันจบแล้ว
ใช่ใส่
วันนี้เราต้องบอกว่า Rolex GMT วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันถือว่าเป็นสอง step นะก็คือ
อา
step รุ่น ก่อนปี 2000
อืม
กับ หลัง ที่เซรามิกออกครั้งแรกคือปี
อืม
2005 ก็จะเป็น
ครับ
116710 126710อะไรผมก็ตามนั้นอ่ะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบพ่วงของใคร
ครับครับ
ตู้ซื้อข้างนอกไปแล้วกัน
ครับ
ก็
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยมองว่า Rolex GMT เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน collectible item แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆมองเนี่ย
อืม
เด็กรุ่นใหม่อาจจะมองว่าเฮ้ยอย่างนั้นผมมีเป๊ปซี่เนี่ยผมขิงได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ผมดูจากแนวโน้มตอนนี้นะ
อืม
ผมเดาว่า เป๊ปซี่เอ่ยพวกอะไรนะแบทแมน
อา
หรือเป๊ปซี่ต่างๆราคาแนวโน้มก็จะเป็นแบบนี้แหละขึ้นทีละ 2% 5% ตาม
อา
Rolex ราคาใหม่ขึ้น
อืม
เพราะมันก็ขึ้นไปเยอะแล้ว
ครับ
แต่ผมว่าวินเทจอ่ะ มันกำลังจะชนของใหม่แล้ว
อืมผมว่าถ้าเกิดเล่นเล่นของใหม่วันนี้นะซื้อทองไปเลยไม่ดีกว่า
อันแล้วแต่คนไงบางคนเขาคิดว่ามันขิงเท่แต่
เออทองครับ <chuckles> ขิงเลย Rolex ทองนี่ตอนนี้สุดยอด
คือผมบอกเลยว่า ตอนนี้ผมบอกว่าต้องบอกเลยว่าราคาของวินเทจอ่ะมันปรับเร็วมาก
อืม มันขึ้นไว
ตอนเนี้ยอย่าง16700ที่บอกรุ่นยีที่สุดในรอบ ที่มันออก 16750 16760 16700นี่ถูกที่สุดเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
ตอนเนี้ย16700ไม่มี ถ้าหน้าสีเหลืองนะหน้าสีเหลืองหมายความว่า marker แบบดูแล้ววินเทจอ่ะ
ครับ
ผมไม่เห็นต่ำกว่า 370,000 แล้ว
โอ้โหจากราคาขึ้นสมัยก่อนแสนกว่าบาท ไม่ถึงเลยป่ะ
ใช่ไม่ผมไม่เห็นแล้วใช่เมื่อก่อนแสนกว่าบาท
เออ แสนกว่าบาท
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วต่ำกว่า 370,000 เนี่ย ซึ่งกล่องใบมีคนเสนอผมล่าสุดนี่คือ 470,000
โอ้โห
ซึ่งผมยังคิดว่าถ้าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้คนเก็บแบบนี้ ยังไงก็ต้องถึงเพราะเขามองว่าของใหม่อ่ะทำไมของใหม่ยังเหลือละ 600,000 ได้
เออ
FC
แล้วทำไมเรือนเก่าทำไม่ได้
ในเมื่อของเก่า ใช่เพราะเรือนเก่ามี history กว่ามีอะไรเล่นกว่า
อืม
และไม่ได้เป็น mass production ขนาดนี้
ครับ
เขาต้องมองแบบนั้น
โอ้มันเป็นอย่างนั้น
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยฮะแล้วถ้าเกิดก็คือขิงก็คือ
ครับ
Fat Lady เนี่ยดีสุดเนาะ นี่ผมไปดูเว็
16760ครับ
บไซต์ต่างประเทศนี่เกิน$10,000ไปแล้วนะครับ300,000กว่าบาทจริงๆด้วยนะฮะ โอ้โห
ใช่ครับ 300,000 กว่าบาทหมดแต่ถ้า
แล้ว
Fat Lady สวยๆนะโห 600,000 ก็มีคนขายครับ
มันกลายเป็นว่ามันเหมือนดูตามสภาพแล้วก็ ไอ้นี่เนาะ
ใช่เหมือนพระเครื่องอะครับใช่ทุกอย่างเนี่ยมีราคาหมดแต่คำถามคือเท่าไหร่มากกว่า
อืม
ก็เลยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ฟัง
เข้าใจ ครับ
อย่าซื้อ Rolex Vintage ในเน็ตนะครับเด็ดขาด
มันยากมากเพราะว่าการยำเครื่องใช่ไหมอะไรหลายๆอย่างมา
ใช่ครับ
นะฮะ
คือต้องดูนะครับอย่าซื้อของที่ไม่ได้สัมผัสและไม่ได้เปิดเครื่องโดยเฉพาะ Rolex Vintage
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เปิดเครื่องขึ้นมาก็เป็นเครื่องจีนอะไรอย่างเงี้ย
ถึงไม่ใช่เครื่องจีนมันก็ยำอะไหล่จากอันนึงมาผมถามนิดนึงว่ามีใครจะรู้ไหมว่า
<laughs>
อันนี้มันเป็นขอบที่มาจาก
เออ
Submariner หรือเปล่าหรือเปลี่ยนมาจากอันนู้นสายตรงรุ่นหรือเปล่า
เออ ถูกเพราะว่าไซส์มันตรงกันคือสมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้
ใช่
Rolex เขาพยายามจะแก้ไขด้วยการทำสายออกมาให้มันใส่กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบตัวใหม่ตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
ใช่ คือการยำของ Rolex Vintage เนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คือแทบจะเลิกเล่นไปเลยรอบหนึ่งเพราะว่าโดนครับ โดนไปหลายเรือน
เจอของยำ
ใช่ครับบางทีเคสไม่ใช่มันลบเลขทิ้งแล้วเปลี่ยนเลขใหม่ยิงเลเซอร์เลขใหม่มาให้ตอกเลขใหม่มาให้อะไรเงี้ย
โอ้โหแล้วเรารู้ได้ไงฮะเหมือนกับเราเริ่มสั่งสมไปเรื่อยๆเราเริ่มรู้อย่างเงี้ย
ก็เราสั่งของมาใช่เราเริ่มรู้เราเริ่มส่องเป็นเราเริ่มเข้าใจแต่ผมก็ยังไม่ได้เก่งนะครับสำหรับ Rolex Vintage
อ่า
ผมก็เลยวิธีการแก้ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็อย่างนั้นเราก็ซื้อหน้าเบ้าแล้วกัน
อ๋อเป็นหน้าเบาไปเลย
ก็คือซื้อประมาณยุคประมาณ90 85
อ่า อ่า
เพราะว่าหน้าเบ้าเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยน
อ่าเข้าใจมันยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้นใช่ไหม คือคนไม่ได้
ใช่แต่ประเด็นปัญหาก็คือหน้าเบ้าเนี่ยมันหายากมากสำหรับหน้าสีที่มันเฟดจริงๆ
ครับ
เพราะตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าตกลงที่มันเฟดเหลืองเนี่ยมีคนเขาพูดกันหลายตำราว่า ต้องอยู่ในที่ที่ไม่โดนแสงเลย
โอ้โหแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง
อย่างน้อย2 ปี ก็บางคนก็ซื้อเก็บไงครับลุงป๊อก
อ๋อไม่
ซื้อแล้วเขาก็เก็บไว้ในเซฟเงี้ย2 ปีบางคนไงนาฬิกาเขาเยอะเสร็จวันที่เขาหยิบออกมาจาก2
อ่า อ่า
ปีอ่ะหน้ามันเหลือง
ครับ ครับ
เขาก็ขายได้ราคา
อ๋อ บางคนเก็บไว้ไม่รู้เลยนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดมันโดนแสงบ่อยๆเนี่ยมันจะสีขาวมันจะไม่เหลือง
ครับ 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 โอเค
ประมาณนั้นครับ
ได้เลยครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครนะฮะสนใจนะครับที่วันก่อนมีคนถามมาเนี่ยว่าจะซื้อนาฬิกามือสองนะครับ High End Brand Name ที่ไหนนะครับก็จริงๆแล้วนะครับก็เราก็มีช่องทางนะครับในการซื้อนะครับที่ We Buy Watch นะครับรับซื้อนาฬิกา High End Brand Name ทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Audemars Piguet Rolex นะครับแล้วก็แบรนด์ชั้นนำอื่นๆอีกมากมายนะครับให้ราคา
ทุกแบรนด์เลยครับนั่นเอง
ทุกแบรนด์เลยนะครับให้ราคาสูงและความเป็นธรรมนะครับสนใจติดต่อนะครับ We Buy Watch 0837139292 หรือที่ไหนนะฮะ Facebook Fanpage ก็มีใช่ไหมครับลุงตุ้ย
ใช่ Facebook Fanpage ก็
ก็มี ที่
VY Boss เลย
ครับ We Buy Watch นะครับก็คือเหมือนฉันซื้อนาฬิกานั่นเองนะครับติดต่อได้เลย
พิมพ์ง่ายๆครับ ครับผม นาฬิกาใช่
นะครับสำหรับ episode ของ
ครับ
โต๊ะนาฬิกาพอดแคสต์นะครับในครั้งนี้กับ GMT นะครับ Rolex GMT ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
We Buy Watch เรารับซื้อนาฬิกา High-End Brand Name ทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Audemars Piguet Rolex Patek Philippe Jaeger Lange และแบรนด์อื่นๆชั้นนำของโลก ให้ราคาสูงและเป็นธรรม สนใจติดต่อ We Buy Watch 0837139292 หรือทัก Facebook Fanpage มาที่ We Buy Watch ได้เลยครับ